มอร์นิ่งค่ะทุกคนวันนี้ที่เก่าที่เดิมของเรานะนะคะก็จุรงไรกาเดนเองจ้าวันนี้บรรยากาศอากาศดีมากมากนี่ค่ะวันนี้ตั้งใจจะมาดูออสเตอร์นะนะคะไม่เจอน้องนานแล้วนะนะคะกเ็เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะเจอออสเตอร์หรือไม่ก็นกเนือกหรือเปล่านะนะคะ มาเดินตรงจุดนี้เลยค่ะทุกคนแต่ว่า,าดูพยากรณ์อากาศบอกอช่วงสายๆเนาะน,นะคะประมาณเที่ยงบ่ายโมงอะไรเนี้ยจะจะมีฝน,นะค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเนาะนะคะว่าจะเจอนกอะไรบ้างนะคะนี่เพื่อนๆและทีมงานของโนนเราส่งดูนกค่ะทุกคนอยู 猫妞出去，下面那只猫妞出去，那只白欧。

the meal are always fly from far in. step by step. But female all step by step. My right eye damage no, more, cannot see, but my left eye. No. My name now okay. changed. Yeah? My name now, Ah! See <laughs> there? <laughs> <laughs> okay. Okay. Go! Wow, it. it's a be Very fast. male mew, mew.